โรงเรียนบ้านแคนคุรุราษฎร์ส่งเสริม ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านแคน ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ประวัติความเป็นมาและการก่อตั้งโรงเรียน โรงเรียนบ้านแคนคุรุราษฎร์ส่งเสริม ตั้งขึ้นและเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2464 โดยอาศัยศาลาวัดบ้านแคนเป็นสถานที่เรียน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน โดยมีนายเพ็งพึ่งพาเป็นครูใหญ่คนแรก ปีพุทธศักราช 2483 ทางราชการได้ย้ายโรงเรียนไปตั้งอยู่ที่บ้านนายม เนื่องจากเห็นว่าอยู่ใกล้ถนนหนทาง และเป็นศูนย์กลางของตำบล แต่เมื่อไปเรียนได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่านักเรียนจากบ้านแคนต้องเดินทางไกล และหนทางไปมาลำบาก ทางราชการจึงได้ย้ายโรงเรียนกลับคืน มาเรียนที่ศาลาวัดบ้านแคนเหมือนเดิม เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2486 โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลแคน ต่อมาเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2502 นายมีนามลักษณ์ นางเสาสุโทสา และนางพรหมมานามโคตรได้ร่วมกันบริจาคที่ดิน ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านแคน เพื่อก่อตั้งโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองนักเรียน กรรมการศึกษาและคณะครู ได้ร่วมกันบริจาควัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ เช่น ไม้ สังกะสี และอื่นๆ มาสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง จนแล้วเสร็จ โดยได้รับความร่วมมือจากครูและราษฎรในหมู่บ้านเป็นอย่างดี วันที่ 1 พฤษภาคม 2506 ได้ย้ายจากศาลาวัดบ้านแคน มาเรียนที่อาคารเรียนชั่วคราว บนที่ดินที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบันนี้ โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านแคนครุราษฎร์ส่งเสริม ปีการศึกษา 2515 ได้รับอนุมัติให้เปิดทำการสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ทำให้อาคารเรียนซึ่งมีอยู่เพียงหลังเดียวไม่เพียงพอ คณะครูกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและราษฎรในหมู่บ้าน จึงร่วมกันบริจาคเงินและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง ใช้เงินประมาณ 6,000 บาท เพื่อเป็นที่เรียนของนักเรียนต่อไป ปี 2517 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบป.1 ช จำนวนหนึ่งหลัง2ห้องเรียน ปัจจุบันรื้อแล้ว ปี 2518 ทางราชการได้สร้างอาคารเรียนแบบป.1 ช 4 ห้องเรียนจำนวน1หลัง ปัจจุบันคืออาคารเรียน1 ปี 2519 ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบป.1 ช 4 ห้องเรียนจำนวน1หลัง ปัจจุบันคืออาคารเรียน2 วันที่ 1 ตุลาคม 2523 ได้ย้ายจากสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์มาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีการศึกษา 2520 ได้มีการปรับระบบการศึกษาของไทยจากชั้นประถม 7 ปี เหลือ 6 ปี ดังนั้นโรงเรียนจึงมีผู้เรียนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียน2รุ่นคือ รุ่นชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และรุ่นชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ปีงบประมาณ 2526 ได้รับงบประมาณจากทางราชการมาต่อเติมอาคารเรียนแบบป.1 ช อีก2ห้อง คืออาคารด้านตะวันออกของปัจจุบัน ปีงบประมาณ 2528 ได้รับงบประมาณมาก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 105/26 จำนวน1หลัง 6 ห้องเรียน ปีการศึกษา 2536 โรงเรียนได้รับการอนุมัติให้เปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนม.1 รุ่นแรกที่จบม.3 ในปีการศึกษา 2538 จำนวน 36 คน วันที่ 6 กรกฎาคม 2546 ได้เปลี่ยนสังกัดจากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ มาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจนถึงปัจจุบัน รายนามผู้บริหารโรงเรียนจากอดีตถึงปัจจุบัน 1. นายเพ็งพึ่งพา ดำรงตำแหน่งพ.ศ. 2464 ถึง 2476 2. นายชาลีสันติภพ พ.ศ. 2476 ถึง 2480 3. นายแดงเขากล้า พ.ศ. 2480 ถึง 2482 4. นายหน้าแก้วมารยา พ.ศ. 2482 ถึง 2485 5. นายพรหมาแก้วสำริด พ.ศ. 2485 ถึง พ.ศ. 2492 6. นายจรัสบัวศรี พ.ศ. 2492 ถึง 2595 7. นายสุนทรบรรลือหาร พศ 2495 ถึง 2501 8. นายณรงค์ปราณีกิจ พศ 2501 ถึง 2513 9. นายสิมมาชุมสุข พศ 2513 ถึง 2519 10. นายบุญยังพรชัยอังกูล พศ 2519 ถึง 2521 11. นายอุทัยชัยงาม พศ 2521 ถึง 2525 12. นายทับทิมจันทร์ส่องแสง พศ 2525 ถึง 2530 13. นายฤทธิ์ดาศรี พศ 2530 ถึง 2533 14. นายกมลสวัสดี พศ 2533 ถึง 2536 15. นายสากลสมทิพย์ พศ 2536 ถึง 2546 16. นายทรงฤทธิ์จิตหนักแน่น พศ 2546 ถึง 2547 17. นายจอมพลแก้วขวัญ พศ 2547 ถึง 2547 18. นายสุดใจสร้อยจิต พศ 2547 ถึง 2555 19. นายชวลิตโพเงิน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2555 ถึงปัจจุบัน ข้อมูลปัจจุบัน
มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน แยกเป็นชาย 7 คน หญิง 9 คน รายชื่อบุคลากรปัจจุบัน 1. นายชาวลิตโพเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นางกุลธิดาพงสุขสาร ครูชำนาญการพิเศษ 3. นางกัลยาสืบโสดา ครูชำนาญการพิเศษ 4. นายสิทธิศักดิ์เจริญไข ครูชำนาญการ 5. นางสาวอัชราศรีพิมพ์ ครูชำนาญการ 6. นางสาวมนัสนันทองมี ครูชำนาญการ 7. นางนิติมาโสพิมพ์ ครู 8. นางสาวดวงแก้วขุมทอง ครู 9. นายอาทิตย์ผิวจันทร์ ครู 10. นางสาวภัทราพรเหยียดรำ ครู 11. นางสาววิไลวรรณธรรมวัฒน์ ครู 12. นายไตรมาสว่องไว ครูผู้ช่วย 13. นายแสงสุรีสมัญญา ครูผู้ช่วย 14. นายเดชมงคลนินจันทร์ ครูผู้ช่วย 15. นายอธิชาติสร้อยจิต พนักงานราชการ 16. นางสาวปริญญาสืบโสดา ครูพี่เลี้ยง ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 174 คน แยกเป็นชาย 88 คน หญิง 86 คน
ความภาคภูมิใจและรางวัลที่ได้รับ ปีการศึกษา 2557 ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับชาติ และสูงเป็นอันดับที่ 2 ของเขต ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ดีเด่น ผลการสอบโอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2558 สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ดีเด่น ผลการสอบ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทองจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ปีละหลายรายการ ปีการศึกษา 2559 ได้ผ่านการประเมินและรับรองต้นแบบให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ผลิตภัณฑ์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินและรับรองให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
บ้านแคนคุรุราชส่งเสริม แหล่งเพิ่มพูนความรู้การศึกษา ชมภูฟ้าสดใสงามตา มีปัญญาคุณธรรมจริยธรรม บ้านแคนดินแดนอันกว้างใหญ่ เหนือสิ่งใดคือชาติศาสตร์กษัตรา ยึดหลักเอกลักษณ์ความเป็นไทย ห่างไกลสิ่งเสพติดไม่คิดเสี่ยง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ดนตรีดีกีฬาเลิศเชิดชูคุณธรรม นำวิชาการประสานชุมชน น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำวิชาการประสานชุมชน น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง